สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม rom Classic ครับ ผมจะพามาส่องสกิลใหม่กันครับ หรือที่เรียกว่า Master Skill นั่นเอง โดยสกิลพวกนี้จะเป็นสกิลที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับ แต่ว่าเข้าเซิร์ฟจีนแล้ว เมื่อสกิลพวกนี้เข้าเซิร์ฟไทยมานะครับ สกิลของบางสายอาจจะทำให้อาชีพนั้นเก่งขึ้นมากๆ อาจจะทำให้ meta อาชีพเปลี่ยนไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะพามาส่องนะครับ เผื่อช่วยในการตัดสินใจในการเลือกเล่นสายต่างๆ ได้ง่ายขึ้นครับ ถ้าเกิดผมได้ข้อมูลใหม่ๆมา เดี๋ยวผมจะมาทำอาชีพอื่นๆให้เรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ผมก็จะทำให้ครบทุกอาชีพเลยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ เดี๋ยวพักสักครู่แล้วไปชมกันครับ เติมเกม Ragnarok M Classic ผ่าน ยู ไอ ดี ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว ใช้แค่ ยู ไอ ดี บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่นๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ มีเงินคืนที่ Richman Shop ในตัวรายละเอียดสกิลต่างๆนะครับ ผมก็จะได้มาเป็นภาษาจีนนะครับ ซึ่งผมก็จะเอาไปแปลใน Google ให้มันเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเผื่อไว้ภาษาไทยมันอ่านแล้วมันงงๆ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ก็มาอ่านภาษาอังกฤษก็จะเข้าใจกว่าครับ ถ้าเกิดว่ามันแปลผิดๆถูกๆอะไรยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคิวของ Genetic ครับ หรือว่า อาเชหรือว่า Bio นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะเอารูปขึ้นมาให้นะครับ ก็ Master Skill ของ Genetic นะครับ สกิลแรกจะเป็นการ Summon นะครับ ต้นไม้มา ชื่อว่า Hell Tree นะครับ ซึ่งพอ Summon ออกมาแล้วเนี่ย ทุกๆ สาม วินะครับ เจ้าต้นไม้เนี่ยก็จะทำ damage แก่ศัตรูที่อยู่รอบๆต้นไม้นะครับ ในระยะ หก เมตร เป็น damage ธาตุดินนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ในการเอาเถาวัลย์นะครับ จากรูปนะครับ เถาวัลย์ขึ้นมาล็อกขาศัตรู ทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวไปไหนไม่ได้ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ โดยเจ้าต้นไม้นี้จะมีระยะเวลาในการคงอยู่ สิบห้า วินาทีนะครับ แต่ว่าจะมีสกิล cooldown ที่ค่อนข้างนานหน่อยถึง สามสิบห้า วินาทีเลย ผมคิดว่าสกิลนี้เป็นสกิลที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าด้วยที่ระยะเนี่ยมันค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะครับ เราดูจากตัวรูปนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ามันกว้างจริงๆ แล้วนอกจากจะมี damage แล้วนะครับ ยังสามารถป่วน ป่วนขั้นสุดเลยแหละครับ เพราะว่าทุกๆสามวินะครับ ล็อกขาไปแล้ว หนึ่งจุดห้า วิ คิดสภาพนะครับ เราโดนล็อกขาปุ๊บ เราจะต้องจำเป็นที่จะต้องเดินออกมาจากไอ้เจ้าตัววงของ Hell Tree เนี่ย ซึ่งมีระยะกว้างมากภายในแค่ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ เราต้องเดินออกมาให้พ้น ไม่งั้นเราก็จะโดนล็อกขาอีกนะครับ อีก หนึ่งจุดห้า เราก็จะโดนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อศัตรูโดนหายจากการล็อกขาปุ๊บเนี่ย ศัตรูก็ต้องรีบวิ่งนะครับ ภายใน หนึ่งจุดห้า วินาที รีบวิ่งให้พ้นระยะของไอ้เจ้าตัวต้นไม้นี้นะครับ โดยทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสกิลที่เลเวลหนึ่งเท่านั้นนะครับ สกิลนี้อัพได้ สิบ เลเวลครับ แต่ว่าผมไม่ชัวร์เนี่ยเวลาเราอัพสกิลนี้มากขึ้นมากขึ้นไปเนี่ย มันจะเพิ่มอะไรอาจจะช่วยลดสกิล cooldown หรือเปล่า หรือว่าต้นไม้อาจจะอยู่นานขึ้นไหม หรือว่าความแรงจะเพิ่มขึ้นอย่างเดียวหรือ อันนี้อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ สกิลต่อมานะครับเป็น Passive Skill ครับ โดยสกิลนี้จะทำให้ Genetic เนี่ยถึกขึ้นนะครับ ทุกๆ Hell Plant กับ Hell Tree ที่โผล่ขึ้นมานะครับ สกิลนี้อัพได้ ห้า เลเวลนะครับ แล้วก็ Genetic จะกัน damage กายภาพที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เลเวล ห้า ในทุกๆ Hell Plant กับ Hell Tree ที่โผล่ขึ้นมา อันนี้ส่วนตัวผมยังไม่เคยเล่น Genetic นะครับ ผมไม่ชัวร์ว่าไอ้เจ้าตัว Hell Plant เนี่ยมันเรียกได้สูงสุดกี่ตัวนะครับ ผมจำไม่ได้ว่า สอง หรือ สาม หรือเปล่า ถ้าสมมุติเป็น สาม นะครับ เราลองคิดภาพดู เราเรียก Hell Plant มา สาม ตัวใช่ไหมครับ เราก็เรียก Hell P เอ่อ เรียก Hell Tree เนี่ย สกิลใหม่ของเรามาเนี่ย อีกหนึ่งต้นก็จะเป็น สี่ ใช่ไหมครับ เราก็จะได้กันกายภาพถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นสกิล Passive อีกแล้วครับ สกิลนี้เมื่อเราใช้สกิล Hell Plant เนี่ย มันก็จะมีโอกาสนะครับ ที่จะเรียกเจ้าต้นไม้ Hell Tree เนี่ยออกมาด้วยนะครับ โดยเลเวลแรกนะครับ ก็จะมีโอกาสที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สังเกตว่าถ้าเราอัพเลเวลต่อไปเนี่ย โอกาสก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สกิลนี้อัพได้ ห้า เลเวลนะครับ ผมก็คาดว่าที่เลเวลสุดท้ายก็จะมีโอกาสออกถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว Hell Tree หรือว่าสกิลใหม่ของเราเนี่ย ที่ออกมาจากเจ้าตัว Passive Skill เนี่ย จะคงอยู่แค่ ห้า วินาทีเท่านั้นนะครับ สกิลสุดท้ายนะครับ จะเป็น Passive ครับ โดยสกิลเนี่ยจะทำให้เวลาเราเรียกเจ้าตัว Hell Tree ขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้ความถี่ในการโจมตีของเจ้าพวก Hell Plant แล้วก็พวก Homun ของเรานะครับ จะทำให้ตีถี่ขึ้นนะครับ ยังไม่พอนะครับ แล้วก็จะทำให้เจ้าตัว Homun แล้วก็ Hell Plant ของเราอะตีแรงขึ้นด้วยนะครับ จะได้รับ damage กายภาพแล้วก็ damage เวท แถมยังทำให้ถึกขึ้นด้วยนะครับ ได้ Final Damage Reduction นะครับ โดยที่เลเวลแรกนะครับ มันจะทำให้เจ้าพวก Hell Plant กับ Homun ของเราอะตีถี่ขึ้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้รับพวก Physical Damage Bonus Magic Bonus แล้วก็ Final Damage Reduction ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเลเวลแรก สังเกตนะครับ เวลาเราอัพต่อไปเนี่ย ที่เลเวลสอง มันจะทำให้เราตีถี่ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พวก Damage Bonus แล้วก็ Final Damage Reduction อะจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยสกิลนี้อัพได้ถึง สิบ เลเวลเลยนะครับ ก็จากการคาดการณ์นะครับ ที่เลเวลสิบ มันก็จะทำให้พวกโฮมุนแล้วก็พวก Hell Plant ของเราตีถี่ขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ได้รับ damage bonus Magic Bonus แล้วก็ Final Damage Reduction ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Master Skill ของอาชีพ Genetic ซึ่งส่วนตัวผมนะครับคิดว่าดีมากๆเลยทำให้อาชีพนี้เก่งขึ้นแล้วก็น่าเล่นขึ้นมากเลยสำหรับคนที่เล่นสายเจ้าตัวโฮมูล damage อยู่แล้วที่จะเป็นตัวโฮมูลวุ้นหรือว่าโฮมูลแมวเจ้าตัวโฮมูลก็จะสามารถตีแรงขึ้นเข้าไปอีกจากสกิล passive อันสุดท้ายนะครับ แล้วสำหรับคนที่กะจะเล่นเป็นเจเนป่วนเจเน sup อะไรแบบนี้นะครับก็ยิ่งจะเหมาะเข้าไปอีกครับเพราะว่า จากสกิล Hell Tree นะครับสกิลใหม่ของเราเนี่ยจะทำให้มันป่วนศัตรูมากๆเลยนะครับสามารถเล่นได้ในทั้ง หกหก แล้วก็ในคอนเทนต์ที่คนเยอะๆใน guild war แบบนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะครับ แถมจะยังมีสกิลที่เมื่อเราเรียกเจ้าตัว Hell Plant Hell Tree ขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ตัวเราถึกขึ้นไปอีกนะครับซึ่งตามปกติแล้วเจเนสายป่วนสาย sup เนี่ยครับเขาก็จะทำของแท้งกันมาอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะได้ทำให้เขาไม่ตายแล้วก็ยืนป่วนได้นานๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นผลดีแก่ทั้งสองสายเลยทั้งสาย damage แล้วก็สายป่วนนะครับ จริงๆแล้วตัว genetic ก็ไม่ได้ fix สายอยู่แล้วนะครับว่าเวลาเราจะถึกก็ถึกสุดไปเลยจะ damage ก็ damage สุดไปเลยก็สามารถอาจจะผสมกันก็ได้นะครับอาจจะทำของถึกด้วยแล้วก็ทำของ damage เพื่อที่จะได้โฮมูลของเราไปไล่ตีแรงๆด้วยจะเล่นแบบนี้ก็ได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้กับเพื่อนๆกดไลค์อะไรแบบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลของอาชีพอื่นๆมาเพิ่มให้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวไล่ทำให้ครบทุกอาชีพเลยถ้าเป็นไปได้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ